ในเมือง เออก็ถามกันเด้อว่าเออเอาจะเที่ยวไปไหนท่องจะไปมาตรงไหน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ @krupayon channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะนำท่านมายังสำนักสงฆ์ห้วยส้มตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ใด ทำบุญดีตรงไหนเพื่อนไปเทดินที่ไหน
เพื่อมาร่วมบุญ งานทานใช้ทานแทน
อ่าอธิษฐานที่ไหนก็
ครั้งที่ สิบสอง ที่สำนักสงฆ์ห้วยส้มแห่งนี้นะครับ
อ่ามองไปก็มีป้ายอยู่หรอกนะป้ายแนะนำก็มีอยู่
เพราะฉะนั้น เริ่มงานวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตาม @krupayon channel ไปนะครับ
หมู่อาหารการกิน
ไปร่วมทำบุญทานใช้ทานแทนด้วยกันครับตอนนี้
บางท่านมาถึงโอ้สะดวกก็เอาอาหารมาตั้งก่อนเนาะ
ก็มีบรรดา
เอาอาหารการกินมาตั้งบนโต๊ะทำค่อยไปเทดินก็ได้อยู่นะ
ญาติธรรมทั้งหลายก็เดินทางกันมา ส่วนพิธีทาง สงฆ์นั้นก็จะเริ่มเวลาประมาณเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับเชิญครับเราไปร่วมบุญกันครับผม
แต่จำเป็นว่ามาถึงต้องไปเทดิน มันของมันนัก ของมาทำบุญแต่ละท่านละคน
เชิญครับ การทำบุญทานใช้ทานแทนทุกปีทุกครั้งนะครับ ก็จะมีบรรดาญาติโยม ที่เดินทางมาจาก จังหวัด ห่างไกลนะครับ เช่นจังหวัดชลบุรีบ้างระยองบ้าง พระอาจารย์ก็จะนำคณะทำบุญล่วงหน้าก่อนครับ ในการเทดินและก็ทำบุญเกี่ยวกับ เงินทองนะครับ เป็นการใช้หนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมี งานอีกมากมายครับ ที่จะต้องทำกัน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมข้าวปลาอาหาร เพื่อถวายพระสงฆ์ตลอดจนการจัดเตรียมโรงทาน ที่จะไว้บริการกับญาติโยมที่มาร่วมในงานพิธีทานใช้ทานแทนในปีนี้นะครับ การทำบุญทานใช้ทานแทนเป็นการใช้หนี้สามสถาน ได้แก่ใช้หนี้วัดหนี้คนทั่วไปตลอดจนใช้หนี้สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินเงินทองเข้าของต่างๆ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า เราได้เป็นหนี้เป็นสินมาตั้งแต่อดีตชาติก็ดีหรือชาตินี้ก็ดีนะครับจำได้จำไม่ได้ เราก็มาแก้ไขกันครับ เพื่อให้การดำรงอยู่ชีวิตของเราตลอดจนครอบครัวประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานการเงิน ตลอดจนเรื่องของสุขภาพ เพื่อจะดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ให้มีความสุขตามอัตภาพต่อไปนะครับ ทำหยังทำหยัง
ทำตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บแล้ววันนี้เนาะแซ่บหลายๆเอาเราเอาถวายพระก่อนเถอะ สาธุครับ ก็เตรียมอาหารด้วยแหละนะมาทำบุญครับผม ครับลงทานลงทาน
ปูเสื่อให้ไหม ปูเสือวะปูเสือปูแล้วเหรอ ปูแล้วเนาะ
วัดป่าหนองเลงมาเปิดก่อนเลยก่อนงาน โรงทานวัดป่าหนองเลง โรงทานก็เมื่อวานละลงมือละ เออนี่จากชลบุรี
มะพร้าวอยู่เลย
กับมะพร้าวฟันว่า <laughs> สอบมะพร้าวอยู่โอเคอ่าสาธุบุญด้วยครับผมปะแปะด้วย จองไม่ได้เลยเมื่อวานเก้าอี้ไม่ได้ลงเออนั่นแหละป้าแปะคนเองนี่
ไม่เป็นไรค่ะหาเองได้ คนกันเอง อ่าไม่มีปัญหาค่ะ
ขาประจำเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะวันนี้โอเค อ่าจุดใบรับใบแจ้งกรรม อ่ามีกรรมมีอะไรก็เขียนกันลงไปครับผม ทานใช้ทานแทนทาน จุดนี้ครับทานดิน อ่าทานดิน สามสถานครับเป็นหนี้เกี่ยวกับดินทางวัดทาง บุคคล และก็สัตว์ทั้งหลายตรงโน้นนะครับอันนี้ก็จุดนี้คือ ทานใช้ทานแทนเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง นะครับ มีคำอธิษฐานให้พร้อมเลยครับมาทำบุญที่นี่ ครับจุดที่สิบครับ ของที่สถานนี้ยังมาไม่หมดนะครับผม
นะครับมีการ น้ำใช้ทางแทนนะครับก็จะมีทั้ง น้ำดื่มนะครับทุกเดือนมีของไม้ต่างๆเยอะแยะนะครับจะเป็นผักผลไม้
ขออนุญาตให้โฮมหน่อย ครับ
ที่เราเคยได้ทานได้กินได้ใช้คนครั้งนี้ก็อยู่ข้างนอกนะครับโรงทานจะอยู่ข้างนอก นะครับคืออะไร ตั้งเข้ามาข้างนอก
ครับสวัสดีครับผมไอ้สมาชิกมาอีกคนโอเคโอเคเออดีมากครับสาธุ
วันนี้เขาจะมาสารภาพ เอาวันนี้เขาจะมาสารภาพบาปนะเขียนใบแจ้งกลับลงไปเพื่อจะเป็นการลบลบลบล้าง นะเป็นการแก้หนี้เก่า ไปของตาตากลับไป นะครับท่านก็เอาดินมาโปรยไว้ก่อนแรกก็อธิษฐานนะครับ แบบที่ กองที่สองกองที่สามสำหรับจุดที่สี่ นะครับจุดที่สี่ ที่ห้าที่หกที่เจ็ด อันนี้เป็นจุด
ลงทาน ลงทานปลาแปะกับห้วยขนุนอยู่ด้วยกันเนาะ ไหนปลาแปะอยู่ไหน อ่าห้วยขนุน
นะครับอยู่ในศาลานี้ บางคนก็เอาลำไยมาบางคนก็เอา
เดี๋ยว
อาจารย์ก็จะได้ทำพิธี
ไม่ลงทานของที่ไหน
ฉะนั้นก็โอกาสนี้ท่านก็เปิดโอกาสให้ท่านหลายคนหลายท่าน ที่เดินทาง
อ๋อยังฮอดอ่าโอเค ครับขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยครับผม
ทุกปีบางคนก็บางคนก็มาปีนี้ปีแรก
นี่ครับสนุกสนาน <laughs> ไอ้นี่
ก็บอกว่า
นี่เจ้าภาพเจ้าภาพ
ครับว่าเป็นยัง
อยู่ห้วยส้มห้วยส้ม <laughs> อ่าครับนี่ดูบรรยากาศทั่วไปครับคนเยอะนะ
ทำ
เออเนี่ยลงลงทานยังไม่ถึงเวลาครับขณะนี้เวลาแปดโมง
ดี ว่าวิธีกรรมมันเป็นอย่างไรบ้าง
แปดนาฬิกากว่าๆเองครับ
ครับ
ทยอยกันมาครับผม
สำหรับท่านที่นำสิ่งของ
สามารถมานั่งในตรงนี้ได้ เวลาเดินในวัดห้วยส้มขณะนี้ต้องใช้สติสูง นะเพราะว่าบุญเยอะตัวท่านอาจจะลอยขึ้น ตัวท่านลอยขึ้นแต่หัวท่านจะลอยลงอ่ะเพราะมันลึกเออ เออนั่นแหละเออ ส่วนที่เหลือส่วนนึงเอาไว้ข้างนอกเพื่อจะนั่งนั่งบริการด้านนอก สามนาทีกับลูก นะญาติโยมก็หลีกทางให้พระกันด้วยนะ จำเป็นต้องแทรกเนาะเพราะถ้าให้คนหมดจริงๆมันก็ไม่หมดละนะ ทางทางพระสงฆ์ท่านจะเทบุญที่ฐานใช้หนี้เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับสิ่งของเกี่ยวกับสัตว์ทั้งหลายเช่นเดียวกับ ศรัทธาญาติโยมทำไปแล้ว ทางพระสงฆ์ท่านเทดินหมดเสร็จแล้วท่านก็จะมายืนนะจุดอันนี้มนต์ครูอาจารย์เสร็จแล้วก็ยืนตรงจุดเงินได้เลยครับ ไม่ต้องได้เดินนะครับนั่งยืนตรงจุดจะได้ ทำบุญด้วยปัจจัยต่อไปรอรอกันเนอรอก่อน รอกันเนอรอรอทางพระท่านเทดินเสร็จก่อน มันจะได้ใช้ลงนะทานทั้งสี่ทานห้าทานนั่นแหละนะเหมือนกัน หากว่าท่านมี หนี้มีสินติดค้างมายังไงก็หมดเพราะหมดภัยไปจากเนื้อจากตัวของครูบาอาจารย์ หมดเคราะห์หมดภัยไปจากวัดจากวาของท่าน ท่านได้ดำรงสมณเพศบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาด้วยความสะดวกสบาย
เมื่อได้เวลาสมควรก็จะทำพิธีทางสงฆ์ ก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย การขอขมาต่อพระรัตนตรัยขอขมาต่อพระสงฆ์ อาราธนาบิณฑศีลรับศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นก็จะทำพิธีถวาย ดินถวายปัจจัยเข้าของเงินทองตลอดจนภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ จากนั้นก็ผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้
ขัน
รับประทานอาหารร่วมกันเปิดโรงทานครับ
เหรียญโปรยทาน
ก่อนรับประทานอาหารก็มีการโปรยทานกันก่อนครับเอาเอาไปหลายๆจุดหน่อยนึงนะครับผม แยกเป็นห้าจุดแล้วฮะ ให้ทั่วถึงครับ รับอาหารกันครับหลังจากที่พระสงฆ์ท่านพิจารณารับอาหารนะครับสบายที่แล้วต่อไปก็เป็นประชาชนทั่วไปครับ โรงทานอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนะโรงทาน เยอะไหมครับเยอะไหมดูบุคคลผู้มาร่วมงานสิครับอ่ามากันเยอะแยะเลยครับนั่งกินข้าวกันอยู่ตอนนี้นะครับ ยาวเหยียดไปโน่นเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดีมีบุญกันเนาะอ่ากินข้าวครับอ่ะ อ่าสาธุครับผมอ่าครับผม เอ่อตันเจก็มีนะครับ เอาครับ นี่ เออ เออพ่อคนเดียว เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ เออ กับพี่น้องบงตันน่ะ เรียกตลาดเลยเหรอ จับตลาดวันที่ยี่สิบสองเรียกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้แหม เนาะ ได้แล้ว พระอาจารย์ บอกว่ามี โอ้วีระ วีระวีระ โอเคโอเค เจอหน้ากันแล้วมีความสุขแต่แต่ละ ครับผมครับผม รอแถวรอแถวอ่าโอเคโอเค ต่อแถวกันยาวเหยียดเลยครับ ได้อะไรบ้าง อ่าเอาอีกเอาอีกอาหารมีอยู่ข้างหน้าอยู่กำลังจะได้เยอะแยะไม่ต้องกลัวโรงทานก็มี อ่าเอาครับดีเออสวัสดีครับสวัสดี ได้อย่างยายได้อย่างห้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีปลาเลอะอยู่ ผมบอก ครับผม ส่งยิ้มหน่อยส่งยิ้มหน่อย อ่าส่งยิ้มหน่อยครับผม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น กินบุญกินบุญต่อไปกินบุญกัน อันนี้มาจากไหนเนาะนี่ <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> เออเยอะแยะอาหารนะ ถาดว่างๆเอาถาดเลย <laughs> ครับผม นี่มาอยู่ตรงนี้อีก เออ โอเดวเตียเยอะแยะ อาหารการกิน มีลาบปลาปะเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ
มีครับมีครับ
มีเนาะมีลาบปลาตำบักหุ่ง
เฮ็ดให้พิเศษเลยครับ
พิเศษนะครับโอเคโอเค ครับผม อ่ากินให้สบาย หลายๆวงครับ อ๋ออาอา อ๋อวีวี อืม ไอศครีมมาแล้วจ้า อ้าว อิ่มยัง
ครับอีกแล้วครับผม
อิ่มแล้วครับนะบุญเยอะๆโอ้ไข่พะโล้ไข่พะโล้ สุดยอด โอเคโอเคครับผม ปีหน้ามาใหม่ เออมาทุกปีมาทุกปี ทำบุญทันใช้ทันแทนเกี่ยวกับ ใช้หนี้เงิน ก็เอามานับรวมกันแล้วก็แบ่งจัดสรรปันส่วนไปยังวัด ต่างๆนะครับเหล่านี้แหละครับก็จะได้จัดสรรปันส่วน แบ่งไปถวายวัด จำนวนเก้าวัดด้วยกันครับที่ญาติโยมเอามาทำบุญ
ถ้าเราจะไปทำบุญที่อื่นก็ไปเก้าวัดนี่ก็ที่ง่ายนะ อันนี้มามาเที่ยวเดียว
เอาต่อแถวส่งของครับวัดแรก วัดห้วยม่วง ถอยรถมาเลย นะครับของทันใช้ทานแทน ก็จัดสรรปันส่วนถวายวัดนะครับผม เสร็จงานบุญงานก็เสร็จตามไปด้วยนะครับ สำหรับ งานบุญใหญ่บุญทันใช้ทานแทนที่สำนักสงฆ์ห้วยส้มตำบลแม่สอย อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ทำบุญกันสิ้นสุดลงแล้วนะครับก็หวังว่าทุกท่านที่ติดตาม @krupayon channel ก็คงจะมีความสุขได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปด้วยกันครับงานทำบุญใช้แทนในปีนี้ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะนั้น ครั้งต่อไปวันอาทิตย์ก่อนออกพรรษานะครับก็จะจัด เป็นประจำทุกปีลักษณะนี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม @krupayon channel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ
ได้จัดแบ่งใครใครยังไปไหนจัดแบ่งไปกัน
ในการที่จะได้สรรหาคลิปดีๆมานำเสนอให้พี่น้องเราได้ รับชมอย่างมีความสุขต่อไปครับผม
แปดซองแบ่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 ง
ครับท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทุกคนให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากันพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีคร
กลับแล้วเออได้บุญหนักหนัก แน่แน โอ้บ่ได้กินสองสองมันตัดกับเฮาอ่ะ
ั บบ๊ายบายครับผม
โอ้
ยกไปเลยครับ เนี่ยถวายวัดถวายวัด
เอาอีกนะคะ แต่มันมันเต็มกระสอบแล้วเดี๋ยวเขาว่า คนว่าพอแล้วมันเต็มแล้ว